อืม
แซ่บๆเลย
ได้ประมาณสามไปห่อเนาะห่อส้มหมูป่าทุกคน เอาไปหาต่อเลยเนาะ
เอาเช่นนั้นกูเอาตีฮะ
เออว่า
ว่านั่นแหละว่าไรได้
อืมอาจจะมีเสียงรบกวนในจักหน่อยเขาสีเข้าทุกคนนี่เต็มกระโตกอีกแล้วมันนี้กะซีเดอสองเดี๋ยวจะนับเบิ่ง
นี่ อืม
พอไปเคยเนี่ย
สบายดีทุกคน
เงินหมื่นแล้วได้คลิปตัวนี้ฮะ
มื้อนี้กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อสุขุสุขคน สบายดีตอนเช้าๆทุกคนเอ๋ยมื้อนี้กะสมูกะว่าสิมื้อหนเข้าคือเก่าทุกคนเอ๋ยแต่ว่าตอนเช้านี่นะ
เมื่อคืนนี้ละมาได้ทุกคนเลยมาแต่บ้านเมื่อคืนนี้นะ
ตอนเช้านี่นะแม่เพิ่นว่าสิพาไปเอามาโทมาเด้ออยู่ไห้ทุกคนแล้วจังมื้อหนนะเพราะว่าน้ำเหมาะทันได้แห้ง
ออฟไลน์
สิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเฮ็ดกินปิ้งซี้นหมูป่าแล้วก็เฮ็ดส้มทุกคนป่นมะเขือพร้อมเป็นเรื่องบ่ม่อนคลิปบ่ม่อนนะ
คลิปก็ตีเหลิงทุกคนเลยลงลงคลิปมีท่านเมิร์ดซ้ำคลิปติดเหลิงหลายคลิปขนาดทุกคน
สบายดีล่ะ
สบายดีทุกคน
ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนทุกคนเอ้ยสายแล้ว
เราจะโม่เอ็กกินซ่าบมอนแต่งคลิปก่อน
ว้า
ฮะ
อ่ามาไล่เอ็ดสิเอ็ดส้มหมูป่าทุกคน
สมไปอีกแล้วจักซีนบ่แม่นเนาะเบิ่งเถอะ
สิ้นสั่นบ่ บ่แม่นเนาะ เอ็ดซีนหมูป่าส้มหมูป่ามันสุกแล้วเนาะ
น่าสิเป็นซีนแถว น่าสิเป็นแถวซีนแถวขามันในนั้นนี่
อยากกิน
อันนี้ปิ้งเอาบ่บ่นะไอ้ส้มมาเนาะ
อ่ะส้มหมด
เอ็ดส้ม
เย็นเด้ ซีนน่ะก็เอามาตู้เย็น
สีแข็ง เดี๋ยว
แข็งก็แข็งแข็งแข็งนี่
สิเอ็ดส้มหมูป่าทุกคน
ไป
อะไรฮ้องทำไมเหยือกบ่เหยือก
ทอนทอน
เช้านี้ตื่นมาแล้วปิ้งมะเขือไว้ทุกคนเอ้ยป่นมะเขือพร้อม เอ็ดแนวกินมื้อเช้า
ดี
เอาเข้าแต่ถ้าไปตามหมดเลยไป ในพักโบนี่ก็ไม่ได้ทอด แล้วบอกจะนั่ง นั่งอยู่ พออยู่บ่
อืม เขาเย็นอันนั้นนะอ๋อสิไว้มา มันเหนียวพี่ลึก บ่อุ่น
จะมาพอแล้วเนาะ
เอ๊ะส้มหมูป่าอีกแล้วมื้อนี้ตามเชื่อนี่บ่แม่นมันนั้นบ่ หมดบ่
หมดอยู่
เอ้าแมวนี่ก็ดิ
<laughs> ขังมันไว้
เห็นมาทอดมันว่ามันฮือกะ คือมือเลยสองเศษบาทเลยว่ะ มันเอาแต่ ตีนตีนมือค่าไฟมันเอาเช่นนั้นกูว่าโอ้ปีนี้ห้าสิบมันว่าอย่างก็ยากว่ะ พระเจ้าที่เลขเด้ ทุกกูละว่านั่นกุ้มไม่สบุญสมหือเนาะ มันละกุ้มไปเลยมันว่านั่นได้ เงินค่านั้น ซื้อเลขอีกก็หมดอีกแล้วมันว่านั่นแหละ เขาแนวมันโกนมักซื้อเลข มีหาดจะโง่เธอโง่ได้สี่ห้าสิบมีห้า
อืม ปิด
หึงมากก็มาห้ามีถือก็หมดหลาย ย่ามีได้แหละ
มันสิได้ส่งไว้วับเนาะพอไรยามกันเนาะโทรศัพท์เคยเห็น หนาคนไหมพอดีพอสนุกมันถึงได้ย่ำได้
มันก็ยังยังใครได้โทรว่าซองเราเอาได้หั้นเด้
อืม กินก้อนเนาะ
เออ เสร็จแล้วให้ซื้อเลย เอาละแล้วเข้าได้ไหม มา ปั้นหนึ่งพอ
เอาโงนใส่กระปั้นเลย
ซื้อลายส้มไว้
ประมาณทำนี้เนาะ นะ ลาจะได้ทำนี้ไหมข้ามไปถ้วยใช่ไหม
เออพอแล้วพอแล้ว
เอ็ดโหลดเอาบ่บัดนี้
เออโนดเอามัน ไอ้จะพักคืออันเอาโนดได้
โอ้ยจะได้ไหม
เออพอดีตัวนี้แหละ
เอาข้าวใส่ ล้างแล้วมึงนะ
ล้างให้มันเตะนะเฮ้ยเอ็ดให้มันเตะได้
มาล้างเลยนะ ฮะ
เอ็ดข้าวเตะได้เอ็ดก้อนนะเฮ้ย
แล้วเจอก็ขันไปทำนี้ได้ปะ เออ ไป
อันนี้อันนี้หนังมันบ่ไหลซอยไว้เลย <laughs> คูณบุญเลย
เอาไปเฮ้ยมาอีก
เอาไปลายแล้วบ่เฮ้อบ่เฮ้อได้
มันขล่น
ลายเฮ้อได้ไหมเฮ้ย
เอาเงินให้แม่
โหเวลา
เอาไปเว้นเนื้อผม
โห
ลึกแล้ว เอาไล่ดิ ช่วยหนังที่คูเอาติสิ
<laughs> สับสีนั้นแล้วสับสีย่ำเนาะ ไม่ได้
ที่เร็วมากตัวนกกระซาบ
ซีน
เอาดินี่
เอา ไปเอ็ดเลยฮะนะ
อืม
เอ็ด
ซีมแล้วอ่ะ
เอ็ดยิบยิบแง่ม
พอดีแล้วเข้มๆจะหน่อยไหม
กินแล้วแบบแป๊บนึง
ได้ประมาณสามไปห่อเนาะ
อืม
กินแล้ว
ยังบ่ได้ไปเอาใบตองกินข้าวแล้วยังใบตองมาห่อ ตำแจ่วมอน
แก้วแม่ตำคืนนี้ได้จ้ะ
หลนแล้วมันเขียวเฮ้ย
ม่อนจ้ะมาทุกคนกินข้าวกับอา
พอเขาว่ามึงอย่าคิดเลยนะ
ต้มเครื่องในหมูแล้วก็ป่นมะเขือสมุนแล้วทุกคนแล้วก็หม้อหน่อไม้
แล้วก็ปักเต้นเหรอ
ไปกินข้าวกินข้าวทุก
แรกเลยนะ
กินข้าวแล้วแล้วจังห่อส้มแล้วก็มือหนข้าว
คน โอ้มีมีมีพักโคตรชีวิตแล้วเนาะ
น่ากระทาย
ปลาตัวใหญ่
มากินก่อนได้
อยู่
พอไปเคยนะ
สบายดีทุกคน
เงินหมื่นแล้วได้คลิปตัวนั้นนะ
มื้อนี้ไปโรงเรียนบ่บ่ได้อยู่เฮือนติ
ทำเห็ดกูมือสามีไส้เดือนเลย
ส่วนกินข้าวแน่ กินข้าวนำกันเด้
ไอซีมากินข้าวน้ำกันเด้อ
อ มาพี่ได้
ไปเลย กินได้ไหม เฮาคลิป
กินกินกิน
อืมแก้มได้เลยปล่อยละลาซื้อเฮา
กันน่ะเด้อ
อืม บ่ม่อนมาแต่เอาใบตองเฮ้ยละทุกคนเดี๋ยวสิลงไปห่ออยู่ตารางนะ นี่ จมลงไปห่ออยู่ตารางเพื่อละทุกคนตกลงไปเอาใบตองก็ได้มาเดินมาพร้อม ฮะ ยัง สิเฮ็ดห่อส้ม หมูป่าห่านมักโอนนะดื้ออีแล้ว
ชมชมคือว่าชมชีดูนี่ชมป่า
อ้วนอ้วน
สีปันเดียวนะก็ยังตามอยู่ดิ
อ้วนอ้วน
กินหมูป่านะเพื่อนได้ชิม
อ้วนอ้วน
มันจะช่วงชีวิต หืม อีกอย่างนี้ได้
อืม อาจจะมีเสียงรบกวนในจักหน่อยเขาสีเข้าทุกคนเลย นะ ห่อตุยๆเบ่งๆเลย เสื้อเบอร์เบอร์มะยมพร้อม แซ่บ
เหมือนมันนุ่มชุ่ม
อืม อ่อนอยู่ใดอ่ะ
มาแล้วว่ามันยุ่มนะนะมันชุ่มแค่คนนั้นลูกถึง ข้าวตัวนี้มันยุ่มชุ่ม ชุ่มแล้ว มันยุ่มหวานตัวนี้
อ๋อส้มนะ จะปาดมือแล้วบ่
เออ
จะปาด
ไปหน้าพอได้ อืม เอาค่ะมันมีผู้เอาควายอ้อได้
ฮะ เรือเอ็นงามเธอมาแต่ชิเด้อนี่
เอานะ สบายดีเด้อมาแต่ไปจอบหมู่
อืม
เพิ่นออกกันแต่ละกะลงไปดิ้นน้ำเพิ่น
แล้วเพิ่นบ่ว่า
งานเขาไทยบ่
เออ ใช่
ว่ามันจะเอ็ดแล้วปัจจุบันนี้
มาเลยว่าหามแอวบ่ห่อส้มหมูป่าทุกคน
ทำให้เอ็ดมัน
เอาไปหาต่อเลยแม่ อีน้อยๆเอา ได้กินน้ำผ่านบุญแล่น
ท่านบุญไปนอนป้ายได้
ไปแล้วบ่
ไปแล้วว่านมาสู้บ่ทอดบ่ทอดให้ไป
ได้หมูเท่าไรแห่งขยันเข้าไปผ่านบุญ
เออ
ไปตลอดเลย
ไปเอ็นเหี่ยวอีกบ่ มีเห็นเมืองโลกบักนี้ก็ได้ ใส่เหี่ยวแล้ว ก็จะกินได้จะตู่แล้วก็
เฟอร์ไอสินนะ
ล้างแล้ว
ยังบ่ได้เลยได้ไอสินนะ <laughs> พอแต่ได้ยิ่งเล็บมันคือกิมอน กิมอนหากระมานตัวนึง
นี่ก็มีแค่ได้จะตู่บ่ไอ้เหี่ยวนะ
เฟอร์กิมอนนะ
ได้ใจเหี่ยวเออ
กิมอนได้ตัวนึงแล้วเด้
จังหวัดได้ก็เดี๋ยววันนี้ มีที่แมว
เออเฮลเพิ่นยังได้
เออ
เดี๋ยวก่อน <laughs> แม่
มีได้บ้องด่านบ้องของไป
มอน เอาหอส้มหมู กินได้เลยอ่ะ
เออว่า
กว่าว่าใกล้นะนะ
ว่านั่นแหละว่าได้ คนกับคนเยอะได้คนคือเขาลูกฝืน
อืม
คนคือพี่เยอะ
อืม
เราเห็นมันล่มมื้อนั้นนั่นแหละ เขาเอฟซีเอ็มเจมา
อืมไอ้เลอไปดินมีจักยานเลยเมื่อนั้นก็ไปผู้เดียวส่งสามโมง
อืม
มานะ
สามโมงเช้า
อืม
แม่โทรหากับปิดเครื่องไว้
ปิดเกิงได้เดี๋ยวนี้นะคะไปแล้วเมโทรหา
อืม
แม่ โยไปไก่ไม่ไปพอไปผู้เดียว
มันเส้นทางมันผัดเปลี่ยวเท่าใดเท่านั้นเนาะ
อืม
มันจะย่านปานนั้นขนาดขี่รถใหญ่ยัง เสียวๆเลย
ถ้าเสือบุบุกล้าลีได้ไปกลางคืนนะขนาดแถวหน้ากุจานนี่ยังย่าง
วิววิวรถใดเส้นทางเส้นนั้นนะที่กลางคืนนะ
บ่ได้มีเฮิรนพวกเนาะ
ไปอันดองไอ้ดำปีนั้นพา เขาไอ้ดีเขาวาวเลิงแบบว่ามันไปดิ้นแต่เก้านะมีคนมานอนขวางทางแล้วเด้
อืม
แบบว่า มันมันน่ะบ่จอดบัดนี้นะ
นี่เพิ่นไปสิละเสด็จ มาหา
หำ
อืม
ไปหน้า มีมีผู้เอาง้อเอาก้อง
พอนี่ว่ามามามุมตัวนี้แหละคบมามรดีเนี่ย
มาเอาแม่บ้านเอาบ่
เห็นมานะเทงนะเสือมันคำแน่มันว้าวนะมัน
บ่ได้
มันมาเชิงมาดำน้ำ น้ำมามุมเยอะนะมามุมเยอะนั่นแหละคบนะ
อืม
มันว้าวนะ
อ้าวกินแบบนี้บ่เดี๋ยวนี้นะ
มึงโคบเหลือบ่
โอ้เหี่ยวมาเพื่อว่า
แจ้ง
ได้หลายห่อแล้ว
ยาใดน้ำน่ะหล่นแล้วบ่ ยาใดล่ะ
อ่ะน้ำมันไปเลี้ยงควายนั่นน่ะ
มีเรื่อยๆเลยหลายเปิดจะซื้อหลายเพื่อใดบ่ได้มีนะ
บ่ได้บ่ได้ได้
ว่าเปิดตรงนี้ก็เปิดไปเนาะ
เปิดก็ มาแล้วก็ลืมเดี๋ยวนี้แล้วหวานนี่ก็ดิ มีได้เชื่อร้อยมันมูจะได้รถ ส่งหมูไปเอ็ดแนวอื่นเช
อยู่อยู่โหดแล้วผัด อยู่โหดเป็นมือแล้วผัดไปแล้วผัดจะได้แล้วบัด
วัดก็ดินอยู่ละคำมาพอจะได้รถ
ปาดน่ะไปเลี้ยงควายนั่นน่ะปะ
อืม
เขาแม่เพิ่นเลื่อยลงหน้าเบิดยังมีเห็นมานี่ ไปตลาดแต่เช้านี้
ปั่นกันละเลยลง กันละเลยลงแล้วเอาก็มาบ้าน
ไปเลยไปเลย พวกหมอน้อยหน้าปอดก็มี
อืมของ
เออนะ
ของเพื่อว่าของอันผู้พันทองเด้
มันก็แม่
แล้วแล้วทุกคนห่อสุดท้ายห่อใหญ่
ได้คำนั้นก็ได้หนึ่งนะเอาเว้นไปเลย
หน้านี้ก็ได้ไหมพิมพ์บอกลงเลย เอ็ดห่อใหญ่ห่อสุดท้าย
ไปทำลาบแล้วก็เหาะเนาะก้อยล่ะก้อยเอาบ่
มีพ่อกินได้ก้อยแล้วลาบเอา
ลาบเอา
เป็นลาบเอาก็พอดีอัน จนเยอะฮอตขึ้นนะ
จักโต
ก็ฮอตสองตัวฮอตต้นต้นน้อย
ลาบมืดอย่างนั้นนะ อ้าวผมมีพ่อ
ก็ ลาบลาบต้นใหญ่นะต้นน้อยนั่นน่ะ ยังไม่ได้ลาบ
เรียกว่าลาบที่สอง คุณจะเจ๊ ท่านก็ไปสองคนว่า นั่งยิ่งน้อย สามตัว
ย่านจะหมออยู่บ้านนี้เนาะก็เลยไปกันเนาะ พออยู่แล้วบัดนี้
จะหมออยู่บอกเพื่อนผู้มีอ้อจะเฮิรนะ
ขโมยได้ไร มันไม่ได้จะมาได้ทำนะ
อ่าคนนั้นละติด
อืม แนวอยู่ในห้องนะแบบนี้
เอ็ดทุกคน ห่อใหญ่
เอา
นะ
ลาดหอยเลยให้มันตายให้
มันมาไปเลย
ถามกับ
อืม มันไปฮะไปนี่นะ
ถามกับอีลาเป็นนะเนาะ
นี่เต็มกระโตกอีแล้วมันนี้กะซีเดอสอง
มันข้าว ข้าวจะไปเลย
มาจากนับเบิ่ง
เขาว่ากูก็ไปว่าตัว นี่นี่เนาะ
สองสามสี่ห้าหก
ก็ ไปบัก คือนี่นี่
เจ็ดแปด เก้าสิบ
ใหญ่เนาะ
เอ็ดสิบสองสามสี่
นี่เสือขาวนะเอ๊ะเสือขาวมันเหรอ
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสองห่อ ได้สามสองห่อทุกคน
เขามาแล้วเด้
มาแล้ว
แล้วถึงมา
อืม
การจะมาละ
เออ
หอยไปแบบนี้
ตูนั่นแหละ
มานะ
เออมาเฮิรพระเจ้านะเอ็ดทำไมเท่ามาแล้ว
หมดแล้วมันมีคนอยู่
ในสาวปลายห่อทุกคนเอ้ย
เพิ่มกระซัก
เอาห่อส้มมาเฮ้ยแม่พร้อมทุกคนปะมือหนเข้า
ไปทุกคน มาหนข้าว
แล้วเราไปที่เดิม
แล้วหนข้าวกับปั้นข้าวทุกคนแล้วก็มาบ้านคอยแล้วก็ขึ้นดานทุกคนแล้วก็เย้ได้ขึ้นไปยามแฮหมูป่าแล้วขึ้นไปเอตืมนี่ทุกคนนะ
ถือถือบริบถือแฮหมูอะ
ก็ยังเฮอวาวบ่ได้ทุกคน
ออกมาโซ่ขี่รถนำ
แวะมาส้นเอาสาวละน้อยทุกคนเลย จำแจ่วทำไมต้ม
เดี๋ยวเราเขาไปต้มนะ
ฮะ
เดี๋ยวเราเขาไปต้ม
มีบ่ต้มเสิร์ชหาไก่บ่
กระดูกโง่น้ำกระดูกหมูน้ำหมูเฮ้ยได้ตุ้ยนั่นนะ
เออก ดคิดก็ได้ โอ้ยนี่กะ
มักตีเลิกเขานะ
หลอดเลยทุกคน
ไป ทุกคน ไปกะ สายพี่ลึกละ
อย่าหายเป็นไร
ประมาณสิบเอ็ดโมงทุกคน
หายแต่ตั้งแต่มู่ หายไปเลยกระดักกระดออะไร
มาผัดแวเฮินแวเอาเข้าเอาพี่เลิกออกมาหน้าอีกทุกคนเอ้ย
หายมาเล่งมาเล่งเนี่ยแต่นี่แล้วอะนะ
ทุกคน นายยูนุกินที่ซื้อมาให้กินวันนี้กะต้มข้าวเป๊ะแด้ทุกคนต้มข้าวเป๊ะขึ้นขึ้นมาแล้วกินต้มข้าวเป๊ะก่อนจะหานายยูนุกินกินข้าวง่ายนะ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะพอกินข้าวง่ายแล้วล่ะทุกคนเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายทุกคนขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพวกพอเดี๋ยวไม่คือเก้าทุกคนถ้าผู้เลยอย่าเบิ่งคลิปผลเข้ากะไปติดตามซองบอมอนทุกคนบอมอนถ่ายต่อนะ เพราะว่าสามโมเฮ็ดส้มหมูป่าแล้วเช้านี้ทุกคนอ่ะบ๊ายบาย